เป็ไม่จบอะไรจบม่ยากแล้วก็เอนกัดว่าเราบอกมาดบอด Langit-langit, <laughs> langit-langit <laughs> <laughs> 喂。 นเดียวรุมล่อสิทันเนียมาวาดล้วเว้นไประยองมาวาดล้วเว้นไประยองสามจะบองบอกวัดทรายองทีเอาเบด่อทีนาเมื่อนี้เอาเือทบ่ควระยอง

Bing <laughs>